อืม
วันเกิดเนี่ยมีอิทธิพลซึ่งมายมองว่าดูได้แม่นกว่าการดูราศีอีกนะ
เสาร์ฮะ
คนที่เกิดวันเสาร์นะคะให้หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าสีดำสีเทาสีน้ำตาล
ครับ
นะคะแล้วก็สีเหลือง
อืม
ใครที่มีญาติผู้ใหญ่ป่วยรีบกลับไปหากลับไปดูแลไปตอบแทนพระคุณซะช่วยได้ช่วยจำเป็นต้องทำอย่าปล่อยให้เนิ่นนาน
อืม อืม
นะอันนี้เราไว้ในฐานที่เข้าใจ
อืม
นะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการใช้เงินเกี่ยวกับคนในครอบครัวนี่แหละในการพาไปรักษาโรคนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วก็จะมีคนผิวแดงผิวแดงแบบโดนแดดตัวแดงอย่างเงี้ยค่ะผอมเกร็งจะทำให้เสียเงินเยอะ
อืม ครับ
เรื่องที่ไม่จำเป็นทั้งนั้นเลย
อืมก็ควรเลี่ยง
เนาะ ก็ขวดเลี่ยงแนะนำให้ปล่อยปลาหมอกบแล้วก็เต่าอย่างละสี่ตัวนะคะสวดมนต์บทพาหุงกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าบอกทุกชื่อทุกนามสกุลนะคะแล้วก็ใครที่มีตัวอักษรในชื่อนะในคนที่เกิดวันเสาร์
อืม ครับ วันเสาร์นะ
นะคะมีวอแหวนมีดอเด็กแล้วก็ตัวหยิกหยิกทั้งหลายดอชดาตอประตักทอฐานพวกนี้ค่ะทำบุญด้วยผ้าไตรจีวรแล้วจะปลอดภัยจากการที่จะเจอเรื่องที่ใบพูดมาทั้งหมด
อืม ครับ อืมโอเค